สวยทั้งนั้นเลย พวกเราพากันมาจากไหนนะครับนี่
มาจาก อ๋อเป็น
สินอีสาน
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะหนูศิลป์อีสานค่ะ แต่ว่า
น้องๆก็คือ
เป็น นักศึกษามสารคามนี่แหละค่ะ
มสารคามเอกอะไรบ้าง
เอกการท่องเที่ยวค่ะเอกวิทยาศาสตร์
เอกการท่องเที่ยว อ่ะแล้วทำไมได้มาอยู่ในความเป็นกลองยาวอีสานของคณะเพชรอีสานมาช่วยอ๋อแล้วเพชรอีสานมาจากไหนนี่
มาช่วย รุ่นพี่ค่ะใช่ ใจรักค่ะชอบหมออะไรนะคะ
เพชรอีสานมาจากไหน
อะไรนะคะ
เพชรอีสาน
เพชรอีสาน
ใช่นี่คณะเพชรอีสานนี่
เป็นกลองยาว เป็นชาวบ้านนะคะ อันนี้คณะของชาวบ้าน
อ๋อแต่ว่าพวกเรานางรำก็คือเป็นนักศึกษาของมมสเรานี่แหละ
ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนค่ะ คือแบบเขาให้เอาชาวบ้านแล้วรวมกลุ่มกันแข่ง
อ๋อ
ตั้งกลุ่มเป็นวงอะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วพวกเราเคยไปประกวดอยู่ที่วาปีปทุมไหม
ไม่เคยค่ะงานแรกค่ะ
ไม่เคยแต่ว่าศิษย์อีสานเคยไปสิเพราะว่าเขาเคยได้รางวัลนี่ใช่ไหม
ศิลปศาสตร์เคยไปไหม
เคยไปไหน
เคยไป
วาปีงานประกวดเคยได้นะในชุดที่ได้ที่หนึ่งไหม
อ๋อเคยไปค่ะเคยได้ ใช่ค่ะ
อ๋อได้โล่พระราชทานเมื่อปีที่แล้วนี่ปีนี้ก็ไม่ได้จัดเนาะ
ค่ะแต่ว่าปีนี้ไปแข่งอยู่ อะไรอะ ไปแข่งอยู่กาฬสินธุ์ค่ะได้รางวัลที่สอง
ได้รางวัลอะไร อ๋อเขาแข่งอะไรที่นั่นกลองยาวอะไร
กลองยาวค่ะเป็นเทศกาลงานกองสิง
อ๋ออ๋อล่องคำเหรอเนี่ย
แล้วมีแข่งกลองยาว ใช่ค่ะ
โอเคแสดงว่าไปได้ที่สองมา
ใช่ค่ะ
ที่หนึ่งคือวงไหนได้
วาปีค่ะ
อ๋อวาปีไปได้แต่ว่าปีนี้วาปีไม่ได้จัด
ใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับห้องถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube นะครับและก็ผ่านทางwww.msu.ac.th นะครับสามารถเบิ่งได้ทั่วโลกนะครับนอนอยู่เฮือนกับเบิ่งได้นะครับตอนนี้
สวัสดีครับผมนะสบายดีครับครับพ่อเยอะๆครับ ครับผมครับ
ผมอยู่นี่ล่ะผมอยู่นี่
โอ้ก็ดีใจน้ำล่ะครับ ว่างๆก็ไปเล่นน้ำด้วยกันครับ
ความลงโตนะครับมาร่วมกันกับพี่น้องทั้งเบิด
ส่งเข้าประกวดส่งเข้าเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม
ร่วมสืบสานไว้เนาะกองยาวถือว่าเป็น วงหรือว่าเป็นตำนานของมหาสารคามก็ว่าได้ เมื่อกี้แค่โชว์เด้
เข้าสู่ช่วงของจังหวะโบราณ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าจังหวะโบราณ
แม่นฟังแต่เสียงกลองเสียงสาบ
กับเสียงของมองหน่อยๆนี่แม่นบ่
มีของเป็นตัวกำกับจังหวะ
นั่งล่ำกับมีแต่ผู้งามๆ
นะครับตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับของ กลองยาววัดโนนสว่างนะครับ ท่าแรกก็จะเป็นนะฮะจังหวะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ถอดออกมานะครับแล้วก็เป็นการไหว้ครูนะครับไหว้ครู นะครับถอดออกมาจากเหตุ12ของ14นะครับ ประเพณีนี่นะครับ วัฒนธรรมเฮานะครับโอ้คณะกรรมการคือมวลแถวบัด ฮะ <laughs> โอ้คณะกรรมการมามวนให้เอาท่าน นะครับเป็นการไหว้ครูนะครับ ถอดออกจากฉบับนะครับมี12ของ14นะครับ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญนะครับ เป็นตู้กำกับอยู่นะครับ นะครับเสร็จจากท่าไหว้ครูแล้วก็จะเป็นลำโบราณนะครับ เป็นจังหวะกลองโบราณนะครับ ถอดออกมาจาก ท่ากาเต้นก้อนว่าซั่นหลวงพ่อเพิ่นว่านะครับ กาเต้นก้อนนี่มาจากไส นะครับมาจากการถอดออกจากท่ากาเต้นก้อนมาจากการเทศพระเวทว่าซั่นหลวงพ่อว่า มีการเทศพระเวทนะครับมีจังหวะกาเต้นก้อนพร้อมนะครับนี่แหละครับ นะครับท่าต่อไปนะครับจังหวะต่อไปก็จะเป็นเน้นตีกลองแรงมาสั่นนะครับ ท่าต่อไปก็จะว่าเป็นเน้นตีกลองแรงมาสั่น เน้นตีกลองแรงก็จะเป็นพระตีกลองกิ้งบัดนะ นี่คือจังหวะเน้นตีกลองแรงนะครับ เป็นอย่างนี้คือตีกลองแรง ฮะ <laughs> โมแมน หลวงพ่อจีข้านตี เน้นไปตีกลองแรง พระเป็นอย่างคือตีกลองกิ้ง ตอนพระไปตีกลองกิ้งนั่นใช่เน้นมาต้มมาม่าอยู่ เน้นก็เลยมาตีกลองแรงค่ะ <laughs> นะครับเราก็ถอดออกมาจากให้12ของ14นะครับเนาะของภาคอีสานของเฮานะครับ แล้วก็จะถอดออกมาเป็นฉบับย่อนะครับประมาณถึง5-6 ท่าด้วยกันนะครับ อันนี้พระตีกลองกิ้งนะครับ เอา ต่อไปเป็นท่าที่เด็ดนะท่าน สาวๆควรดูไว้นะครับท่าต่อไปเนี่ย มโนราสันว่ามโนราเหรียญน้ำเป็นไดวะสัน ถ้าข่อยผู้บอกเขาบ่เคยเห็นเสีย <laughs> ผู้ใดก็เห็นมโนราเหรียญน้ำนะครับ หลวงพ่อเพิ่งถอดออกมาจากนี่นะครับวัฒนธรรมนี่แหละครับที่12ของ14นะครับ ท่ามโนราเหรียญน้ำนะครับแยกออกเป็น4ประเภทนะท่าน แยกออกเป็น4ประเภทท่าอาบน้ำนะท่านมโนราอาบน้ำมโนราทาแป้ง มโนราแย้งเรือน มโนราหวีผมนะท่าน อันนี้ก็คือมโนราหวีผมแล้วต้นเนาะหวีผมมาแล้วก็ที่ไปเสื่องได้ตัวบัดเนี่ยฮะ แต่งส่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็ที่ไปฟ้อนได้ตัวบัดเนี่ยนะครับ มโนราที่ไปฟ้อนแล้วบัด นะเห็นบ่ มโนราที่ฟ้อนแล้วบัด ท่าต่อไปเป็นท่าที่6นะครับท่าที่6นี้ก็จะเป็นการเซิงนะครับเซิงจังหวะม้วนๆเซิงโบราณของเฮานะครับ อยู่ผู้ใดอยู่ที่ซื้อผู้ใดก็ย้อนได้เด้อ สวดๆจากบาทแน่ นี่ก็เป็นเซิงโบราณนะครับท่าสวยงามนะครับ จะเป็นการใช้ท่าจังหวะเซิงโบราณนะครับ ทำให้เป็นรูปแบบอย่างสวยงามนะครับ เห็นคือไว้เนาะ